สวัสดีครับวันนี้พบกับคุณครูพิษณุอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ เรื่องที่แล้วเราเรียนเรื่อง การสิทธิ การคุ้มครองผู้บริโภค ถ้าวันนี้เรามาเรียนเรื่อง สิทธิของผู้บริโภคนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ก็คือนักเรียนสามารถอธิบายสิทธิของผู้บริโภคตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพศสองห้าสองสอง ได้อย่างถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถวิเคราะห์แนวทางการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคของตนได้อย่างเหมาะสม และ สาม นักเรียนสามารถอภิปรายประโยชน์ของสิทธิผู้บริโภคที่มีผลต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคได้อย่างเหมาะสมนะครับ คำถาม ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะครับครูมีตัวอย่างโฆษณาสินค้าดังต่อไปนี้ รถกระบะประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดในโลก สมรรถนะดีเยี่ยมกว่ารถกระบะทั่วไป ถึงสามเท่าสั่งจองวันนี้รับส่วนลดสูงสุด เก้าแสน บาท จากราคาเต็ม หกล้านบาทพร้อมของแถมมากมาย นักเรียนคิดว่า ข้อความ เหล่านั้นที่โฆษณามาเนี่ย ใช้คำเหมาะสมต่อการโฆษณาหรือไม่อย่างไร นะครับกลับไปใหม่นะ รถกระบะประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดในโลกสมรรถนะดีเยี่ยมกว่ารถกระบะทั่วไปถึงสามเท่า สั่งจองวันนี้รับส่วนลดสูงสุด เก้าแสน บาทจากราคาเต็มหกร้อยบาท ขอไปครับหกล้านบาทพร้อมของแถมมากมาย นักเรียนคิดว่าข้อความเหล่านั้น ใช้ข้อความเหมาะสมต่อการโฆษณาหรือไม่ นักเรียนคิดว่าเขา ใช้ข้อความเหมาะสมหรือไม่ครับ เขียนคำตอบไว้ในสมุดให้เรียบร้อย เหมาะสม หรือไม่เหมาะสม อธิบายมันไม่เหมาะสมอย่างไร มันไม่เหมาะสมอย่างไร หรือมันเหมาะสมอย่างไร นะครับ ผู้ผลิตสินค้าและบริการต่างมุ่งแสวงหาผลประโยชน์จากผลกำไรในบางครั้ง มีการโฆษณาที่เกินจริงและอาจทำให้สินค้าบริการ นั้นมีคุณภาพต่ำ และในวันนี้เราจะเรียนรู้สิทธิที่เราควรจะพึงจากการคุ้มครอง เพื่อทำให้เข้าใจและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อความปลอดภัยของเราได้มากขึ้นในในการเรียนรู้ในเรื่องนี้ นะครับในกิจกรรม นะครับเขาจะให้นักเรียนแบ่งเป็นห้ากลุ่มแต่ไม่ต้องนักเรียนทำไปเลยคนเดียว อยู่ที่บ้าน นะครับ เพื่อทำกิจกรรมลองเป็นผู้ผลิต นะเพื่อรู้สินค้าผู้บริโภคโดยแต่ละกลุ่มจะได้รับกระดาษฟูกคนละหนึ่งแผ่นนะครับ หากระดาษมา หนึ่งแผ่นนะครับสำหรับวาดภาพเขียนข้อความและตกแต่งผลงาน นะครับ ภาพที่หนึ่ง ในกระดาษของนักเรียนนะครับให้นักเรียนเนี่ยกำหนด ว่าจะสร้างสินค้าหรือบริการหนึ่งอย่าง และนักเรียนวางแผนการนำเสนอ โดยวิธีการเผยแพร่ข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพเกี่ยวกับสินค้าและบริการของตนหมายความว่า นักเรียนเนี่ยในข้อที่หนึ่งเนี่ยนะให้นักเรียนเนี่ยลองสร้างสินค้าหรือบริการอย่างใดอย่างหนึ่งสักหนึ่งชิ้น แล้วก็วางแผนที่จะนำเสนอยังไง คุณจะไปเผยแพร่ต่อสังคมยังไงเช่นอาจจะทำเป็นใบปลิวอาจจะทำเป็นสื่อโฆษณาสื่อวิดีโอนะครับ แล้วก็เขียนสรรพนาคุณนะ คำพรรณนาคุณภาพหรือมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะถ้าคุณซื้อสินค้านี้เราไปแล้วคุณสามารถได้อะไรบ้างเป็นต้น ข้อสอง นักเรียนเนี่ย สร้างศูนย์การค้าสักหนึ่งแห่ง และให้นักเรียนวางแผนนำเสนอการจูงใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าและบริการให้เกิดผลกำไรสูงสุด นักเรียนลองเป็น เจ้าของห้างสรรพสินค้า หรือร้านค้าเล็กๆก็ได้อะให้ ให้นักเรียนสร้างศูนย์การค้าหนึ่งแห่ง แล้วก็วางแผนว่าเนี่ยคุณเป็นเจ้าของห้างนะ คุณจะวางแผนให้ จูงใจลูกค้าเนี่ยเข้ามาห้างคุณได้อย่างไรบ้าง อันที่สามครับ ข้อที่สาม ให้นักเรียนสร้างสินค้าหรือบริการหนึ่งอย่าง โดยวางแผน ดำเนินการนำเสนอในด้านความปลอดภัยการใช้งานของสินค้าและบริการนั้นเนื้อ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย ในการใช้สินค้า สี่ครับข้อสี่ ให้นักเรียนสร้างสินค้าหรือบริการหนึ่งอย่าง ต้องทำสัญญาซื้อขายหรือสัญญาการให้บริการ โดยนักเรียนต้องวางแผนดำเนินการนำเสนอในด้านนโยบายในการทำสัญญาซื้อขายหรือสัญญาให้บริการ นักเรียนมี Google ไหมครับ เซิร์ชเลยครับ คำว่าการทำสัญญาซื้อขาย หรือสัญญาการให้บริการนะครับ หัวข้อนี้จะลงไปในซูมอีกทีนึงนะครับ ห้า ให้นักเรียนเนี่ยสร้างสินค้าและบริการสักหนึ่งอย่าง นะ โดยนักเรียนวางแผนดำเนินการดำเนินนโยบายในกรณีสินค้าหรือบริการเหล่านั้น สร้างความเสียหายแก่ผู้บริโภค เราสมมุติเหตุการณ์ ที่คิดว่า เนี่ย เราไปทำให้ผู้บริโภคนั้น เกิดความเสียหาย แล้วผู้บริโภคนั้นเขาจะมาฟ้องเราเราจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรลอง สร้างเหตุการณ์สมมุติในห้าข้อนี้นะครับ ในกลุ่มที่หนึ่ง นะในข้อที่หนึ่งที่นักเรียนได้ทำไปเนี่ยนักเรียนจะต้อง มีวิธีการเผยแพร่ข่าวสารยังไง นะ แล้วจะต้องมีข้อดีและข้อเสียของสินค้านั้นด้วย นะครับ และสองก็คือ การพรรณนาคุณภาพเนี่ย ที่เกี่ยวกับสินค้าและบริการเนี่ยควรเป็นอย่างไร ข้อที่สอง ต้องทำอะไรบ้าง ต้องจูงใจให้ลูกค้า ซื้อสินค้าหรือใช้หรือ บริการในห้างเราน่ะมากที่สุด แล้วก็ควรมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ข้อที่ สองจุดสอง การจูงใจให้ลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการเนี่ยที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไร คือเขาเข้ามาในห้างเราอะ เขาควรที่จะซื้อสินค้าเนี่ย การใช้บริการที่ดีเนี่ยควรเป็นอย่างไร ข้อที่สามครับ สามจุดหนึ่ง การนำเสนอในด้านความปลอดภัยด้านการใช้งานของสินค้านั้นน่ะ มันมีข้อดีอย่างไร ข้อดีข้อเสียอย่างไร ที่สองครับ สามจุดสอง แล้วการนำเสนอในด้านความปลอดภัยอ่ะและการใช้สินค้าของสินค้า สินค้าและบริการที่ดีนั้นควรเป็นอย่างไร ในข้อที่สี่ สี่จุดหนึ่ง นโยบายการทำสัญญาซื้อขายหรือสัญญาการให้บริการของ ข้อที่สี่นั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไร สี่จุดสอง นักเรียน ทำสัญญาซื้อขายหรือสัญญาการให้บริการที่ดีแล้วควรเป็นอย่างไร ห้าครับ ห้าจุดหนึ่ง นโยบายเมื่อซื้อสินค้าและบริการของ ข้อห้านั้นความสร้างความเสียหาย แก่ผู้บริโภคนั้นมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรทุกอย่างมีเหรียญสองด้านเสมอนะครับ เหรียญมีสองด้านมีข้อดีต้องมีข้อเสีย และนักเรียนจะต้องรับผิดชอบ เจ้าของสินค้าหรือบริการที่สร้างความเสียหายแก่ผู้บริโภคทำอย่างไร ในเมื่อเราจะแก้สถานการณ์อย่างไรเมื่อสินค้าของเรานั้นทำให้ผู้บริโภคนั้นเสียหาย ผู้บริโภคจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย มีห้าประการดังนี้นะครับ สิทธิจะได้รับข่าวสารข้อมูลคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องเพียงพอกับสินค้าและบริการทุกคนต้องรู้เวลาเราโฆษณาเราดูโฆษณาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่า ใช้ยังไงอันนี้มันมีสรรพคุณยังไงนะครับนะ เช่นยามอง นะยาหม่องตาถ้วยทองอ่ะ รักษาอะไรบ้างนะแก้วงเวียนวินเวียนศีรษะศีรษะ ปวดหัว คัดจมูกแมลงกัดต่อยอะไรเป็นต้นพรรณนาคำพรรณนาคุณภาพ สองสิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ ยาหม่องเมื่อกี้นี้มันไม่ได้มียี่ห้อเดียวนะครับ มันมีหลายยี่ห้อมีตาเสือ นะครับมียาหม่องตาถ้วยทองมียาหม่องตาลิงถือลูกท้อมีอยู่ไหม เราก็มีสิทธิที่จะเลือกว่าเราชอบยี่ห้อไหนเราก็สามารถที่จะใช้ยี่ห้อนั้นเพราะสามอย่างนี้มีสรรพคุณเหมือนกัน ก็คือ ใช้ทาในแมลงกัดต่อยใช้ดม เวลาคัดจมูกหรือ วิงเวียนศีรษะเหมือนกันนะครับแต่เราสามารถเลือกสินค้าที่เราชอบได้ สาม สินสิทธิที่ได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าบริการ สี่ สิทธิที่รับความเป็นธรรมทางสัญญา นะครับบางอย่าง บางอย่างเราซื้อของเนี่ยเราทำสัญญาซื้อขาย นะเราไม่ค่อยอ่านกันหรอกคนไทยเราไม่ค่อยอ่าน กรมธรรม์หรือ การทำสัญญาเช่นสัญญานี้มีอายุหนึ่งปีคุ้มครองอะไรบ้างนะเราก็ไปอ่านสัญญานั้นแล้วเราทำถูกสัญญาเราก็ได้รับสิทธิ์เต็มที่นะครับ ที่ห้าก็คือสิทธิที่จะรับความพิจารณาและชดเชยความเสียหาย นะ เช่นเราใช้สินค้านี้แล้วทำให้เกิดอาการ แพ้ เราสามารถที่จะเรียกร้องได้นะครับ มาดู การอภิปรายสรุปกิจกรรม ที่ได้ที่ได้ทำไปตะกี้นี้นะครับ นักเรียนจะมีแนวทางในการใช้สิทธิคุ้มครองผู้บริโภคอย่างไร ก็คืออะไรครับร่วมกันรณรงค์หรือเผยแพร่ความรู้ให้ผู้อื่น เห็นถึงข้อเสียของการละเมิดสิทธิของผู้บริโภค ครับ เอาง่ายๆ นักเรียน ขับรถ ไปติดไฟแดงอยู่ กำลังจะรอเลี้ยวละ แต่อยู่ดีๆครับ มีรถอีกคันหนึ่งวิ่งเข้ามาตัดหน้าเรา คือรถกำลังจ่อคิวกันกำลังจะเปิดไฟเลี้ยวกำลังจะเลี้ยวติดไฟแดงอยู่ แต่มีรถคันหนึ่งเข้ามาแทรกระหว่างทาง บุคคลคนนั้น ที่อยู่ ต่อหน้าครับเขาไม่ยอมให้ให้ให้รถคันนี้แซงได้ เขามีปัญหากันนะ ก็ถือว่าเป็นสิทธิผู้ผู้บริโภคร่วมกันหมายความว่า ไม่ให้ผู้อื่นมา ทำเราได้ แต่คนไทยไม่ครับ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมีอย่ามีเรื่องกันเลย ทำให้ผู้ที่ละเมิดสิทธิเราอ่ะ ก็ทำไปงั้นแหละเขาไม่เห็นเป็นไรเลย เขาก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรกันเขาไม่เห็นมีใครกล้ากับเราเลยอะไรประมาณนี้ นะ ทำให้เสียนิสัยนะครับเสียนิสัย ข้อต่อไปในมุมมองของผู้ผู้ผลิตและผู้บริโภค การบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับสิทธิผู้บริโภค จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อการผลิตและบริการสินค้าอย่างไร ถ้าเราใช้กฎหมายบังคับ ที่เกี่ยวกับการสิทธิผู้บริโภคนะครับจะทำให้เกิดประโยชน์ ต่อการผลิตและ การ บริโภคสินค้าและบริการอย่างไร แน่นอนนะครับถ้าเราใช้กฎหมายที่เข้มงวด นะการผลิตทุกอย่างต้องมีคุณภาพอยู่แล้วถ้าเราเข้มงวดทุกอย่างผ่านมาตรฐานเหมือนกันหมดทุกกล่องเหมือนเหมือนหมดทุก ทุกอย่างทุกชิ้น และการบริโภคสินค้าบริการก็เหมือนกัน นะครับ นี่มาดูครับสรุปง่ายๆการคุ้มครองสิทธิบริโภคมีความจำเป็นต่อการซื้อสินค้าและบริการหรือไม่มีความจำเป็นแน่นอนเพราะจะได้รับการควบคุมการผลิตให้มีคุณภาพมากที่สุด นะครับ การคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคมีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมแน่นอน เราทุกวันนี้เราต้องกินต้องใช้แน่นอนนะครับว่าการควบคุมดูแลการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดจะช่วยให้เกิดมาตรฐานในการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นและปลอดภัย นะครับ ง่ายๆวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับ ให้นักเรียน ตระหนักถึง สิทธิ สิทธิการคุ้มครองผู้บริโภคว่านักเรียนควรจะมีสิทธิในการที่จะเลือก ซื้อสินค้าและบริการอย่างไร นะครับ จากที่เล่าไปหมดนี้ก็คือประโยชน์ของตนเองที่จะต้องช่วยกันและหาแนวทางที่จะ ช่วยควบคุมการดูแลการผลิตนะครับให้เป็นไปตามมาตรฐานซึ่งประโยชน์จะตกมาอยู่ที่พวกเราเองนะครับ ประโยชน์เหล่านั้นจะตกมาที่ผู้บริการผู้ให้บริการแล้วก็ผู้บริโภคอย่างเรานี่เองนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะจบเรื่องไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ